ฟังคำสอนพิญญา มาเจรจาเรื่องใหญ่ ยิ่งแท้คุณวังมังชายที่นอกใจข้าพเจ้า ดูหรือมาริรอบรัก จนลืมสักกันทั้งสอง ผู้หญิงเขามีเจ้าของ ก็ยังมาปองรักเขา ใจเย็นๆ โสภิญญา ยังมีเวลาคิดอยู่ ถ้าเป็นเจ้าของครองคู่ ก็คงได้อยู่ เคลียร์เขา
เจ้าเด็กก็แอบดู
มา ค่อยค่อยพูดค่อยจาอาเทตยายังยาว
แล้วน้องไม่เป็นใจ
จุ๊บข้าวต้มกุ้ยไส้ตันเกี๊ยมชายไส้ตันไม่เหนียวเว้ยอร่อย
มึงขิน
16 มีนา 2567ต่ออีกรอบนึง
เขาทำกับข้าวรสจัดนะ ว่าทำกับข้าวรสจัด
เข้มข้น
ค่อนข้างเค็ม
กลับไปหลับสบายผงชูรสอื้อ
อะไรอ่ะข้าวผัด
มีอยู่นั้นจ้ะ
แยกดีอุดม จังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ 16 มีนาคม 2567 มากินข้าวต้มที่ร้านจุ้ยข้าวต้มกุ้ย7 คนหมดไป700พอดีเลยพอร้อยอิ่มปลื้อจุ้ยข้าวต้มกุ้ยนะนี่จังหวัดอุตรดิตถ์หมดไป700พอดีเลย